ไปเลยพี่สตาฟสีฟ้าไปเลย ไม่แล้วเราแต่พี่อะ
ไปด้วยป่าวะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงของ น้องเดินดีๆนะคะระวังนะ
เนี่ยกองเต็มอยู่เนี่ย
โอ้โหรู้เสร็จได้กลุ่มผมเขามอบมันน่ะหน้าที่เนี่ย
สีสีฟ้าเสร็จนานแล้วแต่ว่าช่วยปลูกให้มันเยอะมากขึ้นกันเลยไม่เสร็จสักที
เอาพี่บอสมันจะเข้าเหรอ
นั่นมันโอ๊ยกระเด็นโดนเสื้อ
แหมมันเปิดอยู่แล้วพี่ลงมา เนี่ยมันแข็งเนี่ยพี่
กูละไปถึงไหนแล้วเนี่ย
นะอย่าให้กูได้รักษาสุดๆอ่ะเขาเปิดจะไม่พอจ้าโอ๊ยมาถ่าย
ด้านอะไรอ่ะ
สายเอเหรอ
เลยอ่ะ
เอาไม้ไผ่ด้วยนะครับ แต่ละกลุ่มมีถุงมีถุงขยะลงมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราเก็บขึ้นไปที่ข้างบนนะครับ ใช่ อย่ามัวแต่เล่นนะอายเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆครับ
อาจารย์โถมาถ่ายตอนภาพพจน์
เฮ้ยไปไปข้างหลังหน่อย
มันปียากอ่ะที่มันแก่ยังไงง่ายๆวะ ถามอะไรน้องเอา เอาเก่งเลยไอ้พงแกเบาๆได้ไหม เอาความเลยพี่
อ้าวพี่ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย พี่ไหนพี่อ่านแน่เลย
จีบบีเนี่ยเออพี่อ่านว่าจะจีบพี่บี
พี่เขาบุญของบีเนี่ยจีบีได้เลย
จะเอา background หน่อยไหม
มึงต้องถ่ายแล้วมึง เออมา
ผมก็จะฟอร์มจาน
อ่าแล้วมาพูดเลยมันบรรยายนี่วันนี้เขาทำอะไร
โอ้จานดูผมขุดหลุมเนี่ยต้นผมเปิดเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
บรรยายบรรยายเขาอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จานผมบรรยายให้นี่เออ
อาจารย์ครับไอ้ไอ้หน่องซาเวียจะมาผม
นักเรียนมาสีมาขุดหลุม
อาบน้ำตอนเช้า
จาน ไม่ต้องไม่ต้องใช้แล้ว
โอ้ย
ไม่โดนเธอหรอก
มาขุดนี่หน่อยไม่ไม่ นี่ครับถุงเท้าสีอะไรอ่ะ
ไอ้นัทไหนวะ นัท
ประธาน
เอาเลยครับเราทยอยขึ้นเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โห
เดี๋ยวมารอบหน้าพวกไม่เหลือแล้ว วันนี้เหลือสิบเก้า
ตอนนี้ขึ้นหมดแล้วตอนนี้กำลังทยอยขึ้นหมดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามีรถกอล์ฟรับเนี่ยมันมีน้องส่วนหนึ่งเขาเอารองเท้าวางลงทางฝั่งโน้นอ่ะจะ ถ้ามีรถกอล์ฟไปรับได้ก็ก็จะดีนะครับ
เดี๋ยวพี่พาไก่กิน